สวัสดีครับชาวช่อง Loukjan ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่วัดนิมิตโพธิญาณอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ตรงนี้ที่อาร์มยืนอยู่นะครับก็จะเป็นรูปปั้นขนาดใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นพระนักปฏิบัติที่มีชื่อเสียงมากๆอยู่ที่ทางอีสานนะครับได้รับความเคารพนับถือและความเลื่อมใสจากพุทธศาสนิกชน จริงๆทั้งประเทศเลยนะพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับอดีต พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ซึ่งเป็นผู้ที่กอบกู้ อิสรภาพหรือว่ากอบกู้เอกราชของกรุงศรีอยุธยามาได้ แล้วก็จนทำให้มาเกิดเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งก็คือกรุงธนบุรี ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่10 กว่าปี แต่ว่าถ้าหากไม่มีกรุงธนบุรีก็คงไม่มีกรุงเทพ แล้วก็คงไม่มีประเทศไทยทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ให้คนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนาะแล้วก็ได้มาถวายความเคารพกับพระองค์ท่านเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ ทรงมีส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นปึกแผ่น แล้วก็พวกเราเนี่ยได้อยู่สุขสบายกันถึงทุกวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปปั้นนะองค์ใหญ่ปางมารวิชัย พระพุทธรูปปางมารวิชัยทุกคนก็จะทราบอยู่แล้วว่า เป็นปางที่จริงๆแล้วเป็นปางที่รับความนิยมในประเทศไทยนะเพราะว่าเป็นปางที่ทรงชนะมารตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆ แล้วก็พญามารเนี่ยมาขวางหรือมาทำอะไรที่แบบว่าเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ได้แล้วกำลังจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนสิ่งที่ดีๆ มาทำให้โลกนี้มันเจริญขึ้นจริงๆมันก็เหมือนคตินะคล้ายๆกับว่าความดีกำลังจะเกิดก็ต้องมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาขวาง ก็เลยทำให้เกิดเป็นพระปางมารวิชัย เพราะว่าก็ทรงชนะมารด้วยบุญที่ทรงทำมา ด้วยความดีที่ทรงทำมาโดยไม่ได้มีการต่อสู้หรือใช้อาวุธใดๆเลย แต่ใช้ความดีใช้จิตใจที่ดีใช้หลักธรรมคำสั่งสอนที่ทำให้พญามารพ่ายแพ้ไปในที่สุดนั่นเองนะฮะก็เป็นที่มาของพระปางมารวิชัย แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมาอยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ที่เป็นมหาราช หรือว่าเป็น The Great ของประเทศไทย ตั้งแต่อยุธยา จนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์เลยก็จะมีอยู่ 5 พระองค์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แล้วก็สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถในการที่จะนำพาประเทศไทยของเราเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็ทำให้มีความเป็นปึกแผ่นมาถึงทุกวันนี้ได้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ชาตินักรบจริง ๆ หลังจากที่ได้ทรงกอบกู้อิสรภาพ จากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งทำให้พม่าเนี่ยหวาดกลัวมาก แล้วก็ทำให้กรุงศรีอยุธยาในตอนนั้นเนี่ยว่างจากศึกเป็นระยะเวลา100 กว่าปี จนทำให้ในยุคของราชวงศ์ปราสาททองคือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ย เป็นยุคทองของวรรณคดี เป็นยุคทองของการติดต่อทางด้านการต่างประเทศ ให้ดูในเรื่องละครเรื่องบุพเพสันนิวาสก็เห็นว่าในยุคนั้นน่ะเป็นยุคที่ทุกคนมีความสุขอะ happy บ้านเมืองสงบ ไม่มีข้าศึก ไม่มีอะไรมารบกวน ศิลปวัฒนธรรมเจริญรุ่งเรือง จนทำให้เกิดวรรณคดีต่างๆ มีหนังสือจินดามณี แล้วก็ สมเด็จพระนารายณ์ก็ไปสร้างวังอยู่ลพบุรี ทุกคน happy มีติดต่อกับฝรั่งโปรตุเกส ฝรั่งเศส เปอร์เซีย นู่นนี่นั่น คือแบบ happy อะตอนนั้นอะก็เรียกว่าเป็นยุคทองอีกยุคหนึ่ง คือใครที่ได้มาเกิดในช่วง100 กว่าปีนั้นน่ะตั้งแต่หลังจากพระนเรศวรจนมาถึงก่อนเสียกรุงเนี่ยใน100 กว่าปี เป็นคนที่มีบุญนะ เพราะได้มาอยู่ในยุคที่มีความสุขอะก็คือแม่หญิงการะเกดเนี่ยได้ย้อนไปในเวลาที่เป็นยุคทองอ่ะ Golden Age อ่ะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหลังจากที่เสียกรุงครั้งที่2แล้ว พระองค์ท่านก็ได้รวบรวมไพร่พลนะออกตีฝ่าวงล้อมไปตั้งหลักที่เมืองจันทบุรีระยอง สะสมกำลังพล ยกกลับมาตีพม่าให้แตกพ่ายแล้วก็กอบกู้กรุงศรีอยุธยาทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของพม่ามาได้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1เป็นผู้ที่ปราบดาภิเษกแล้วก็สร้างกรุงเทพขึ้นมากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมา แล้วก็ทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยกลายเป็นเมืองหลวง แล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปี 2325 243 ปี ซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีขุนศึกคู่พระไทยคนหนึ่งซึ่งเป็นพระอนุชาของรัชกาลที่1ก็คือสมเด็จกรมพระราชวงศ์วรมหาสุรสิงหนาถเป็นคนที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่ของพระเจ้าตากสินเรียกว่าเป็นสายบู๊จริงๆเป็นแนวหน้าเลยอะรบแนวหน้าเลยแบบไม่กลัวใครอะใจเด็ดเดี่ยวมากนี่คือนักรบจริงๆอะ ก็ทรงมีส่วนสำคัญเหมือนกันจริงๆทุกพระองค์มีความสำคัญเหมือนกันหมดในหลายๆด้านคือคนเราเนี่ยมันเป็นทีมเวิร์กเนาะคนในทีมมันแต่คนเก่งๆอ่ะเก่งคนละด้านรวมกันเพราะฉะนั้นมันชนะแน่นอนประเทศไทยต้องชนะยังไงแล้วก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่ากรุงเทพก็ต้องไม่สิ้นคนดีประเทศไทยก็ต้องไม่สิ้นคนดีเหมือนกับกรุงศรีอยุธยา ต่อมาก็มาเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เป็นศึกของฝรั่งเป็นพวกตะวันตกที่กำลังล่าอาณานิคมซึ่งพระองค์ท่านก็ต้องต่อสู้กับชาติมหาอำนาจทั้งหลายเพื่อให้รอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของประเทศนั้นๆก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเปรียบเสมือนไข่แดง ของ Southeast Asia ในเวลานั้นที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเลยพระองค์ท่านก็มีส่วนสำคัญมากที่ทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตการณ์หลายๆอย่างเป็นมหาราชองค์หนึ่งที่คนในทุกคนเนี่ยต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับดิน เอื้อชีวิน จากวันที่เกิดจนตาย เอานี่พระพรหม ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่หน้าเทวสถานก็เป็นเทพที่มีความสำคัญในศาสนาฮินดู มาไหว้ได้ตรงนี้ก็จะมีคาถา บูชาพระพรหมด้วยต่อไปจะเป็นพระอินทร์พระอินทร์เนี่ย เป็นเทพที่มีความสำคัญจะอยู่ที่หน้าบันที่พระวิหารวัดสุทัศน์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร เทวสถานของพระพิฆเนศแล้วนะฮะ นี่ไง มีการบอกวิธีกระซิบ หูหนู มุสิกะ ก็คือเมื่อเรามากราบขอพรท่านบูชาขอพรแล้วก็ต้องไปกระซิบที่หูหนูมุสิกะ ซึ่งเป็นพาหนะของท่านด้วย โดยเอามืออ้อมมาปิดหูอีกข้าง เพื่อไม่ให้คำขอทะลุไปอีกหูอีกฝั่ง เหมือนเป็นตัวส่งสารให้ที่เราขอพรจากพระพิฆเนศเนี่ยไปถึงท่านเองนะฮะ เป็นคนที่มีเลข 13 หรือ 31 ซึ่งถือว่าเป็นเลขผีหรือเป็นเลขที่ต้องมูแล้วก็ขอพรจากหัวหน้า ผีหัวหน้าปีศาจเช่นท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพญายมนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเลขนี้อยู่ในเลขบัตรประชาชน หรือว่าเลขอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเองเนี่ยอันนี้มีอาจารย์บอกมาว่า ถ้ามีเลข 13 หรือ 31 อะไรเงี้ยถือว่าเป็นเลขผีเป็นเลขไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่เพียงว่าเป็นเลขที่ถ้าเราขอพรจาก ภูตผีหรือปีศาจที่เขาดีๆนะที่ในทางที่ดีนะก็จะได้รับพรที่เรียกว่าเหมือน direct ไวกว่า อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน นะฮะของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ โอ้โห จันลมแรงมากเลยอ่ะเมื่อกี้ยังแบบไม่มีลมเนาะตอนที่เรายืนพูดอะไรกันนะ แปลกมาก นะฮะท่านคงจะรับรู้และก็รับทราบที่อาร์มได้มาไหว้ท่านในวันนี้นั้นก็จะขอสวดตามคาถาที่อยู่ข้างหน้าเลยแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นคาถาบูชาพระยายมราช รู้สึกดีมากเลยพระอาจารย์ที่ได้มากราบท่าน ก็ไม่จริงๆไม่ค่อยได้กราบพญายมเท่าไหร่นะ จริงๆเพราะว่าพออาจารย์บอกเมื่อวานว่าเรามีเลข ที่เป็นเลข13หรือ31เนี่ยก็เลย ได้มากราบจริงๆเมื่อวานก็ได้ไปกราบท้าวเวสสุวรรณแล้วที่ศาลหลักเมืองอุดร วันนี้ก็เลยได้มากราบพญายมก็รู้สึกว่าดีมากเนี่ย พอเรากราบเสร็จก็ ไม่มีลมละแต่นี้ตอนเดินเข้าไปมันพัดเข้ามาแบบมันหนาวเลยอ่ะแล้วตอนที่นั่งข้างในก็เย็นๆนะพี่ลูกจันเหมือนมันมีลมพัดเข้ามาตรงเนี้ย แปลกมาก อาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้แต่ถ้าไม่เหตุบังเอิญก็ถือว่าท่านได้รับรู้ ในสิ่งที่เราตั้งใจมาไหว้ท่านแล้วก็ขอให้พรที่เราได้ขอท่านเนี่ยจงประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจและปรารถนาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุก็อยากจะให้ชาวช่อง Loukjan มากันเนาะถ้าหากว่ามาอุดรเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวก็มีมากมายหลายที่ตรงนี้ก็อยากจะฝากให้เป็นอีกที่หนึ่งที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มากันมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใน อุทยานแห่งนี้เรียกว่าตรงนี้เป็นแหล่งพลังงานดีๆเป็นแหล่งพลังงานดีๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมา ตรงนั้นมีศาลาพระอริยสงฆ์สี่ภาคด้วยนะ ศาลาพระอริยสงฆ์สี่ภาคเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีความสำคัญในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย หลวงปู่ทวดจากวัดช้างให้ภาคใต้ หลวงปู่โตสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีก็วัดระฆังเนาะภาคกลาง มีหลวงปู่มั่นภาคอีสาน แล้วก็พระครูบาศรีวิชัยจากภาคเหนือบราโวนะอ่ะ กราบเลย พระอริยสงฆ์ เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ข้างหน้าก็เป็นพญานาค ครบละ ถ้าเกิดมีโอกาสได้มาอีกเราจะมาอัปเดตว่าที่เขากำลังสร้างอย่างนั้นน่ะเขาจะสร้างเป็นอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากวัดนิมิตโพธิญาณที่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีให้กับชาวช่อง Loukjan เป็นหนึ่งทางเลือกถ้าหากว่าใครมาอุดร แล้วอยากหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำบุญที่ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้จิตใจเราสุขสงบ แล้วก็ให้เรามีแรงบันดาลใจและมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยก็ขอฝากที่นี่ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่ ในโอกาสหน้า เร็วๆนี้แหละ จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปหาอาจารย์ของเรา อาจารย์ของเราน่าจะสนทนาธรรมกับ พระอาจารย์ตุ๋ยอยู่ตอนนี้ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย